ฮัลโหลเด็กอ้วนเข้า Discord ยังฮัลโหล
เขาแล้วอิสระ
มึงโกรธใครมาแต่ไหนเนี่ยโอ้โหทุกคนมาหน้าก็เหมือนศพอะตอนเนี้ยดูดิ
โอ้
เรียบร้อย
ฮะ
คือเมื่อกี้ถ้าผมยืนเฉยๆเนี่ยถ้าผมเป็นอินโดนะผมวิ่งเปิดละ
แรงเทียวเทียววะ
เออเรียบร้อยไม่รอดโอ้โหอินโดดอกนี้นี่ไงแลกไปคนละทีเอาเรียบร้อยแตกเรียบร้อยแล้ว
ใช่คือแรงด้วย
skill 2ตามไม่รอด
เรารักเลโก้
มันมีกฎอย่างหนึ่งมึงต้องพูดคำนี้3ครั้ง
เรารักเลโก้เรารักเลโก้เรารักเลโก้
ใครไม่มีรหัส Blox Fruits เล่นแนะนำร้านนี่เลยร้าน BMK Shop มีรหัสตึงๆเยอะแยะมากมายอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะลิงก์เว็บใต้คลิปนี้มึงใครเนี่ยมึงมาอยู่ข้างหลังกูได้ไงเนี่ย
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต
ผมเองพี่
เด็กมาที่ไหนเนี่ย
ผมเองที่พี่
ตอนนี้เวลาตี 2แล้วนะยังไม่ได้นอนเลยดูขุมตาพวกผมได้หน้ามันเยิ้มอ่ะ
2 ทุ่มนะพี่
ตี 2 2 ทุ่มอะไรมึงประสาทนะครับเด็กอย่างนี้แหละไม่รู้เรื่องหรอกอิโดวันนี้มึงจะ test clan ใช่ไหมก็คือผมบิด test clan กับอิโดมา2 เดือนแล้วนะครับคือผมบิดมันมานะครับทุกคนผมไม่ได้ test กับมันมานานมากๆมันก็ท้าผมนะเมื่อกี้นี้แม่งเกือบจะต่อยกูแล้วมึงเอากูในห้องเลยเปล่าปะฮะ
มา
เรารักเลโก้ เรารักเลโก้ ROBLOX ฮัลโหลเด็กอ้วนเข้า Discord ยังฮัลโหล
เขาแล้วอิสระ
มึงโกรธใครมาแต่ไหนเนี่ยโอ้โหทุกคนมาหน้าก็เหมือนศพอะตอนเนี้ยดูดิเหมือนศพอะมันแบบมันอะเฮ้ยปากดีนะมึง
อยากเหมือนหมา ผมยังไม่พูดอะไรเลยไม่อยากซื้อแฟนครับ
ปิดพัดลมก่อน มึงเข้ายังเนี่ยเฮ้ยเล่นผลไฟเลยเหรอ
เอาแล้ว พี่บอกว่าโหพี่เล่นสายฟ้าเลยเหรอ
เอาดีเล่นเซตอะไรก็เล่นได้หมดอะ test clan กับผมนะครับก็คือผมจะเขียนไว้ว่าแบนผลอะไรบ้างนะใต้คลิปนี้ถ้าทุกคนอยาก
ได้ผลอะไรบ้างพี่
test นะผมขอคนละ1ไลค์นะครับคลิปนี้ถ้าครบ100ไลค์ผมเปิด test อีกนะครับทุกคนก็จะได้เข้า clan เลโก้ของผมนะ
พี่
test ปกติเลย3ใน1รอบเอ้ยไม่ใช่
พี่
test 3รอบชนะ 3รอบก็ชนะนะครับ
เทส พี่ไม่เทสตรงนั้นได้ไหมพี่มันมีคนเดี๋ยวมีคนกลัว
ไปตรงไหนไปตรงไหนดูสภาพกูแม่งไม่เหมาะกับการอัดคลิปไปตอนเนี้ยไม่ได้หล่อเลยอ่ะ อายสาวหมด
ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมผลไฟผมยังไม่ถึงทุก skill เลยแค่ skill เดียวเอง
นะเอาจริงนะอยากเข้าแคนพี่ไม่ใช่หรอเอาจริงเลยนะเอาจริงเลยนะไม่ออมมือให้นะถึงจะเป็นน้องกูก็ช่างนะครับกูตบหมด เอาว่ะมัน flicker มาแบบนี้ได้หรอเฮ้ยมันเล่นเป็นนี่เนี่ยมันเล่นเป็นว่ะ ประมาทไม่ได้
ลืมเซตเมื่อกี้ลืมเซตสักครู่ไอ้สลัด
เอาว่ะ อ้าว
ท่านเนี่ยโอเค
ฮันแน่เอาหายไปไหนอ่ะเฮ้ยเอานี่ไง โอ้โหมันยิงแม่นว่ะ มึงได้ใส่แว่นออฟตัดเปล่านี่โด
ไม่
ตัดพ่อตัดแม่มึงอะ
เจ็บไปดิ
แหลก
อย่ามาเอาเรียบร้อยโดนกูแน่มึง
พี่เปิดเผาได้ไหมเนี่ย
โอ้ เปิดได้เปิดได้หมดเปิดได้หมด
B4 ไปดูอ่ะ ไปเกิด
มันหายไปไหนวะเฮ้ย อ่าฮ่า โอ้โหปาดไม่โดน
พี่โดน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยกด กดไม่ถึงไอ้สลัด
มันกดเกต
โดนเร็ว
มันจะกดเกต
ยังไม่เกิดแล้ว ทุกคน
โอ้เอาว่ะเอาจริงว่ะ
อู้ของมนุษย์เลยเหรอพี่
โอ้
โอ้ my god
โหปาดไม่โดนอีกละ
โอ้เกือบแล้ว
เล่นเซตนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่มันไม่ใช่ข้ออ้าง
โอ้ว้าว
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยประมาทไปหน่อย
เดี๋ยว เออไปไหนอะพี่
เกือบตุยเกือบตุย
ไฟไม่ตื่นไฟกูไม่ตื่นทุก skill
เอาไปแดก
อะไร
แม้แต่ตาเดียวแม่งก็ไม่มีใครยอมใครจังหวะนี้ มันคือศักดิ์ศรี
โอ้
เรียบร้อย
ฮะ
ตาย คือเมื่อกี้ถ้าผมยืนเฉยๆเนี่ยถ้าผมเป็นอินโดนะผมวิ่งเปิดละคือมันโง่อินโดไม่มีสมอง test clan น่ะ
เอ๊ะศักดิ์ศรี
มันไม่มีคำว่าไม่เลื้อนมันต้องเลื้อนไป
ศักดิ์ศรีลูกศิษย์
test clan นะมันถึงจะชนะถึงจะเข้า clan ได้
เอ๊ะแป๊บนึง
ลูก clan ผมมันต้องเลื้อนเท่านั้น
ได้ พูดเองนะ
ถ้าไม่เลื้อนอย่าเข้า clan กู โอ้ย
อุ้ย เออ แรงแท้เทียววะ
เออเรียบร้อยไม่รอดโอ้โหอินโด
ไม่โคตรแรงเลยอะ
อันนี้รอบที่เท่าไหร่
เออพี่ สองพี่
เออแบบนี้แหละโอ้โหแบบนี้กูชอบเลยเนี่ยวิ่งมาเปิดเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงว่ะเอาอีหลีว่ะมึงเอาอีหลีบ่ ยัดไป ฟิกมาจังหวะนี้ไม่โดน อ้าว อ้าว โดนลวนลามไป3 skill ไปดิ
ไปไหน ฮะ
อย่าลอกแรก เฮ้ย เอาว่ะ
ใครมาวะ
ลอกแรกเหรอเอาสอดนี้คือแตกนะอันนี้ผมอ่อนไว้ก่อนไม่อยากจบเกมเร็วอันนี้ 2-1 แล้วนะครับเอ้ย 2-0 ดิ อินโดมึงแบบ
เออแรงจังวะ
นี่ไง สอดนี้คือแตกนะบอกไว้ก่อน
เออ
เรียบร้อยอินโด จบเกมใช่ไหมยังไม่จบ
ยัง
เอายังไม่จบหรอนึกว่าจบละ อย่าวิ่งมาเปิดมั่วพี่บอกกี่ครั้งแล้ว ไม่เล่นลิ้นไม่เล่นลิ้นไม่ชนะนะบอกไว้ก่อน วิ่งมาเปิดมั่วก็แตกต้องเล่นลิ้นให้เป็น
ไม่แรงจังวะไม่แรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแม่นว่ะ skill บู๊แม่นจัด
ทำไม
นี่ไง ดอกนี้นี่ไงแลกไปคนละทีเอาเรียบร้อยแตก
อ้า
เรียบร้อยแล้ว skill 2ตามไม่รอด
ผมจะฟ้องแม่ผม
<laughs>
แต่กูเปิดฮาชิยัง
เฮ้ยเอาว่ะนี่แหละที่เซตกูต้องการโมจิเซตที่มึงถนัดใช่ไหม
ไม่
นี่ไง
ถ้าผมชนะรอบนี้จะได้เข้าไปพี่
รอบนี้เหรอ เดี๋ยวพี่ขอดูฝีมือก่อนแต่มึงตึงมากเลยนะตอนเนี้ย
แต่ เอ๊ะ
ไม่น่าได้เข้าแล้วแหละ
เอ๊ะ
โดนกูสวนทีเกือบตุย มาว่ะเดี๋ยวรอบนี้ถ้าอินโดชนะพี่ก็แคนเลยมา รอบตัดสิน
ใช่พี่
อย่าลอกแรก
พี่เกดยังอ่ะ
เกตแล้วกระพริบตาทีมีตุยบอกไว้ก่อน
ผมก็พริบตาไปแล้วน้ำพีเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราเจอโปรไอโดให้มันเล่นดาบบิ๊กมัมเราวิ่งอย่างเร็วไม่เป็นไรอย่าล็อกแรกอย่าล็อกแรก อยู่ในสนามรบห้ามล็อกแรก นี่ไง
โอ้
มันเอากูสุดมันเอากูสุดอินโดเอากูสุด ไอ้
แย่
เอ้ยอินโดโปเอาฆ่าโปก่อนฆ่าโปก่อนมึงฆ่าตรงนี้ได้กูให้ข้อแคนเลยดีมาก
ครับผมครับ พร้อมแล้วพี่
แล้วก็เราพร้อมต้อนรับนายเข้าสู่แคนเรารักเลโก้มาตรงนี้ก่อน
เรารักเลโก้
มันมีกฎอย่างหนึ่งมึงต้องพูดคำนี้3 ครั้งไปอยู่ต่อหน้ากูไอ้กระจอกไปอยู่ต่อหน้ากูพูดคำว่าเรารักเลโก้3 ที
เรารักเลโก้เรารักเลโก้เรารักเลโก้
โอเคจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ไปละ